ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัส ประจำวันที่พุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ไพ่เทพฮินดู ห้า ใบ หนึ่ง ตัวตน ไพ่ภัทรกาลี วันนี้คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูง มีสัญชาตญาณปกป้องตัวเองและคนรอบข้าง คุณอาจรู้สึกอยากจัดการปัญหาให้เด็ดขาด ข้อดี มีพลังแห่งความกล้า หยัดยืนต่อสู้ได้แม้เจออุปสรรค ข้อควรระวัง อารมณ์รุนแรงเกินไป อาจทำให้เกิดการปะทะ คำแนะนำ ควรควบคุมพลังและอารมณ์ให้อยู่ในสมดุล จะทำให้คนรอบข้างยอมรับและเชื่อมั่น สอง การงาน ไพ่พระอินทร์ การงานวันนี้โดดเด่น คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ มีผู้อุปถัมภ์ หรือได้รับเกียรติให้แสดงความสามารถในที่สาธารณะ ข้อดี มีอำนาจและบารมี ผู้ใหญ่สนับสนุน ข้อควรระวัง อย่าหลงตัวเอง หรือใช้อำนาจเกินจำเป็น เพราะจะทำให้คนไม่พอใจ คำแนะนำ ใช้ตำแหน่งและโอกาสที่ได้มาเพื่อสร้างผลงานจริง จะทำให้คุณก้าวหน้าอย่างมั่นคง สาม การเงิน ไพ่แก่งกา พระแม่คงคา การเงินวันนี้หมุนเวียนคล่องตัว มีเกณฑ์ได้รับเงินจากหลายทาง หรือมีโชคจากการช่วยเหลือผู้อื่น ข้อดี มีโอกาสได้เงินก้อน หรือรายได้เพิ่มจากสิ่งที่ไม่คาดคิด ข้อควรระวัง รายจ่ายก็มาก โดยเฉพาะเรื่องครอบครัวและการดูแลคนใกล้ตัว คำแนะนำ ควรทำบุญหรือช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้การเงินไหลเวียนดีขึ้น สี่ ความรัก ไพ่ปราชุราม ความรักวันนี้ค่อนข้างเข้มข้น คุณหรือคู่ครองอาจมีท่าทีจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้น คนโสดอาจเจอคนที่เด็ดขาดและตรงไปตรงมา ข้อดี ความสัมพันธ์มั่นคง ซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ยอมแพ้อุปสรรค ข้อควรระวัง อารมณ์แข็งกร้าว หรือการคาดหวังสูงเกินไป อาจสร้างแรงกดดัน คำแนะนำ ใช้ความเข้าใจและการให้อภัย ควบคู่ไปกับความจริงใจ จะช่วยให้ความรักมั่นคง ห้า สุขภาพ ไพ่นรสิมหาเดวะ สุขภาพวันนี้คุณมีพลังแข็งแรง แต่ต้องระวังอาการที่มาแบบเฉียบพลัน หรือโรคเก่าที่อาจกำเริบขึ้นมาได้ ข้อดี มีภูมิต้านทานที่ดี ร่างกายฟื้นตัวได้ไว ข้อควรระวัง อุบัติเหตุเล็กๆ หรืออาการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียด คำแนะนำ ควรดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และไม่ประมาทในกิจกรรมที่เสี่ยง บทสรุปภาพรวม วันนี้ของคนเกิดวันพฤหัส ถือเป็นวันที่มีพลังและบารมีสูง คุณจะมีโอกาสโดดเด่นในงาน ได้รับการสนับสนุน การเงินคล่องตัว ความรักมั่นคง และสุขภาพแข็งแรง แต่อย่าปล่อยให้อารมณ์และความใจร้อนเป็นตัวทำลายสิ่งดีๆ ข้อดี การงานมีบารมี การเงินคล่องตัว ความรักมั่นคง สุขภาพแข็งแรง ข้อควรระวัง อารมณ์รุนแรง การใช้อำนาจเกินไป และความเครียดสะสม คำแนะนำ ใช้พลังในทางที่สร้างสรรค์ และหมั่นสร้างบุญกุศล จะทำให้วันนี้เต็มไปด้วยความก้าวหน้าและความสุข อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ